ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International
Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ วันนี้เราจะพูดเรื่องการผ่าตัดโดยการส่องกล้องในเท้าและข้อเท้า รีกำลังอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ออร์โธปิดิกส์อนุสาขาเวชศาสตร์การกีฬา และออร์โธปิดิกส์เท้าและข้อเท้า อาจารย์นายแพทย์จิรันอภินันท์สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณหมอคะโรคของข้อเท้ามีโรคอะไรบ้างคะ
ครับก็โรคของข้อเท้าก็มีทั้งสาเหตุที่เกิดจากการบาดเจ็บอย่างเช่นพวกเอ็นข้อเท้าฉีกขาดหรือบาดเจ็บนะครับหรือว่าพวกกระดูกอ่อนหรือกระดูกแตกหักในข้อเท้าและเท้านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีทั้งจากที่เป็นตัวโรคอย่างเช่นพวกข้ออักเสบนะครับหรือว่าข้อเสื่อมหรือว่าพวกที่เป็นพวกเศษกระดูกหรือว่ากระดูกงอกเกินในเท้าและข้อเท้าครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราสามารถจะรักษาด้วยการเนี่ยเรื่องของโรคของเท้าเนี่ยอะไรบ้างคะ
ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีวิวัฒนาการเรื่องของการผ่าตัดโดยการส่องกล้องนะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถพัฒนากล้องขนาดเล็กลงแล้วก็
อืม
มีพวกอุปกรณ์ช่วยในการดึงข้อเท้าเพื่อที่จะเพิ่มช่องว่างภายในข้อเท้าให้ทำการส่องกล้องเข้าไปได้ก็จะใช้แผลขนาดเล็กแล้วก็ทำการส่องกล้องซึ่งมีกำลังขยายเข้าไปแล้วก็ร่วมกับการใช้เครื่องมือพิเศษที่มีขนาดเล็กเข้าไปสามารถที่จะทำการผ่าตัดได้ครับผม
อ๋อ อยากทราบว่ากรณีแบบไหนที่สามารถใช้วิธีการรักษาแบบส่องกล้องได้เลยคะ
ครับก็ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในกรณีที่ตรวจแล้วนะครับแล้วก็ทำการเอ็กซเรย์แล้วก็เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีพวกกระดูกอ่อนแตกภายในข้อเท้าและเท้าพวกนี้นะครับก็
อา ค่ะ
คงต้องรักษาโดยการส่องกล้องนะครับผม
อืม
ครับก็ภายหลังการผ่าตัดเนี่ยก็อยู่โรงพยาบาลแค่ 1-2 วันแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องชะลอเวลาในการลงน้ำหนักออกไป
อืม ค่ะ
ตาม สภาวะที่เจอในจากการส่องกล้องว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม
อืมเพราะโรคอะไรเกี่ยวกับข้อเท้าเนี่ยเพราะมันมีกระดูกเล็กๆมากนะอันนี้มันละเอียดอ่อนมากๆต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ครับ
Happy Life กับคุณหรีด